ครับวันนี้มาดูวิทยุนะครับ AM FM นะครับ Sony ICF-9 นะครับ ตัวนี้สภาพค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็รับได้ชัดหมดนะครับ เดี๋ยวมาลองกันดูครับ ก็อันนี้ AM นะครับ
อยากดื่มแบบเย็นก็ผสมไปสองซองเลยนะครับ แล้วก็ค่อยเติมน้ำแข็งลง
ว่ามีใครน้องรู้ไหม
และระบบชลประทาน
กันนะคะ โดยช่วงนี้ก็
องค่ะ ควรดูแล
สถานีได้ยุติการออกอากาศ
ไทยเสมอผลิตภัณฑ์ชั้นนำของโลก
มาดู FM บ้างนะครับ เสาสักหน่อยนะครับ
ไฟฟันคนนั้นหรือแต่ยาโอ
การออมสินยุวพัฒน์รักถิ่น 2566 นะคะได้
การแบบเอาเงินไปใช้แบบไม่ได้ตรงตามเป้า ไม่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงที่คุณเศรษฐา
เราก็ไม่ได้ไปว่า เราไม่ได้จะบอกว่าเฮ้ยคุณมันด้อย
ขนาดเรียนบอกว่าจำเป็นจะต้องดูแลเป็นอย่างมาก แล้วก็ดูแลมากขึ้นเนาะในช่วงฤดูฝนนี้
ก็คือเก็บเงินปลายทางนั่นแหละเนาะ
ซึ่งก็มีการดีลกันเรียบร้อยว่าจะเอาเลขนี้นะ เดี๋ยวสลากมาตรงนี้ เดี๋ยวเรา
แต่ไม่ได้ตีความมาเขาคง
ก็